กระเทียมเยอะมากค่ะ เอ้า นะคะ ปลานึ่งมะนาวแบบว่าสไตล์ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเป้งแซบแซบค่ะ วันนี้เราปั่นจักรยานนะคะ จะพาไปช้อปปิ้งปลากันที่ตลาดปลานะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าไปช้อปปิ้งที่ตลาดปลาเป็นยังไงนะคะ เราปั่นจักรยานมากับความร้อนอยู่ที่ 32 องศาค่ะ เดี๋ยวไปตลาดปลากันเลยค่ะ มาถึงตลาดปลาแล้วนะคะ คือคนเยอะมาก เพราะว่าเขาอะเป็นวันหยุดไง แล้วคนก็มาซื้อปลาที่นี่นะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีปลากระพงแดงนะคะ เราจะไปซื้อปลากระพงแดงกันค่ะ อันนี้ก็คือปลากระพงแดงนะคะเพื่อนๆ นั่นก็เป็นปลา เยอะมากค่ะ How are you? Is it white cod? I can take. Is it red snapper, right?
Yeah. You like the small one or you
I eat for two people. Maybe
I think maybe
I think the one you, that one?
Yeah.
Okay, cool. Could you please clean it for me? Oh, you already clean, right? ค่ะภารกิจซื้อปลาวันนี้ก็สำเร็จนะคะ อันนี้ก็คือปลาเขาใส่น้ำแข็งให้ด้วย ขอให้เขาใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มัดไว้ใส่ไปในนี้ค่ะ นี่ใส่ในตะแกรงรถค่ะ นี่นะคะ เอาอันนี้นะคะ ห้อยไว้เพื่อที่จะไม่ให้กระเด็นกระดอนไปไหนจ้ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ ปลากระพงแดงนึ่งมะนาวค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ มีเป็นปลากระพงแดงนะคะ ไม่ใช่กระพงขาวนะคะ ส่วนมากจะหา ปลากระพงขาวน่าจะมีนะ แต่ว่าเราแบบ กินปลากระพงแดงดีกว่าค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศตลาดปลานะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ ที่มีแต่ จักรยานคนเดินแล้วก็คนวิ่งนะคะ แถวนี้เห็นไหมคะ นี่แล้วเราก็จะลัดไป ด้านหลังของสนามเบสบอลนะคะ ก็คือก่อนที่จะข้ามไป ตรงนี้ใช่ไหมเป็นพื้นที่ปลอดภัย ส่วนตรงกลางอะค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ควรไปนะคะ แต่เราอะผ่านนิดเดียวไม่ได้เข้าไปนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เราอยู่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยใกล้ๆปลอดภัยใกล้ๆกับ ทหารเรือนะคะ <laughs> ตลกดีเนาะปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยไม่ปลอดภัยอยู่ตรงกลางนะคะ เหมือนที่เขาว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย ทาง จักรยานค่ะ ด้านนี้นะคะก็คือทางปั่นจักรยาน แถวนี้ก็จะเป็นแถวอันตรายหน่อยค่ะ ด้านนี้เราจะไปซื้อปลากระพงนะคะ ที่ตลาดปลาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ มาทำปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ แต่เราไม่มีที่นึ่ง เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในเตาอบนะคะ ไปดูกันว่า ภารกิจทำปลากระพงนึ่งมะนาวจะสำเร็จแล้วก็อร่อยหรือเปล่า ต้องรอดูค่ะ อันดับแรกจะเอาน้ำตาลนะคะ ไปเคี่ยวก่อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ก็คือ 1 tablespoon นั่นเองค่ะ วันที่อากาศร้อนๆนะคะ กลับมาจากการเดินเราก็จะมา ทำการ เขย่านะคะเขย่าน้ำปั่นนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำ สมุนไพรนะคะ ดื่มตอนเย็นๆนะคะ <laughs> ก็คือมาการิต้านั่นเองค่ะ
นี่นะคะเช็คเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาซิมนะคะ มาซิมมาการิต้ากันนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนนะคะเดี๋ยวเราจะดื่มมาการิต้าให้แบบชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ แล้วก็ทำอาหารต่อไปค่ะ วู้ เปรี้ยวจี๊ดค่ะ อร่อย เวอร์วังอลังการนะคะ คุณสาเป็นคนทำนะคะ นี่นะจ๊ะเราก็เอาน้ำซุปไก่นะคะ เราก็มีน้ำซุปไก่เนาะเทเข้าไปนะคะ เอาไปเชื่อม เอาไปแบบต้มน้ำซุปนะคะ ใส่เข้าไปในน้ำตาลที่เราเชื่อมนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่เราทำปลากระพงนึ่งมะนาวไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ พอดีไปอ่านในสูตรแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ปาดมะนาวนะคะ นี่ค่ะ คือมะนาวไม่มีเมล็ดนะเพื่อนๆ ใครก็แบบอย่าว่ากันนะทำอันนี้คือทำแบบมั่วจั่วนะคะ ก็คือแบบไม่รู้ว่าการทำ ปลากระพง นึ่งมะนาวเป็นยังไงนะคะ ไปดูความแบบ เลอะเทอะของเรากันวันนี้ แล้วก็กระเทียมค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็แบบว่าไม่มีวัตถุดิบนะคะ เราก็จะใช้พริกนี่แช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แช่แข็ง ค่ะที่นี่นะคะก็หากระหล่ำ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เราก็เลยใช้บักชอยแทนกระหล่ำนะคะ บักชอย บักจอย <laughs> บักชอยนะคะ ไม่ใช่บักจอยค่ะเราเอาเป็นล้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้แทนกระหล่ำนะคะ แล้วเราก็จะใช้อันนี้นะคะเป็นซาลารี่นะคะ แทนผักชี เพราะว่า อันนี้นะคะซาลารี่นะคะ แทนผักชี เพราะว่าคุณสามีนะคะ ไม่ชอบผักชีค่ะ เราก็เลย อยู่กันแบบ กลางๆดีกว่านะคะ จะได้อยู่ด้วยกันได้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ ทำอาหารแล้วแบบอีกคนทานไม่ได้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะไปล้างบักชอยแล้วก็ มาปั่น น้ำจิ้มกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกเครื่องปรุงไปปั่นนะคะ ก็คือเอาน้ำจิ้มนั่นแหละ เอาไปปั่นนะคะ นี่เครื่องปั่นของเราใช่ไหม แล้วเราก็เอา นี่นะคะกระเทียมใส่ลงไปจ้า ใส่เยอะมากนะคะ แล้วเราก็เอา พาสลีย์นะคะ เห็นไหม ใส่ลงไป แล้วเราก็เอาอันนี้นะคะ อันนั้นไม่ได้เรียกว่าพาสลีย์สิ มันเรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ นะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ ของเครื่องปรุงฝรั่งลงไปจ้ะ แล้วเราก็เอาพริกจินดานะคะ ลงพริกไม่ใช่พริกจินดา พริกเผ็ดนะลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวใส่ลงไป รูด แล้วก็นี่นะคะน้ำปลาตาทิปรสเราชอบมากนะคะ tablespoon ค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้นะคะจะเป็นน้ำที่เราต้มไว้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ลงไปนิดนึง นี่นะคะใส่ลงไปเพื่อที่จะได้ปั่นได้สะดวกสะดวกค่ะ สัก2ช้อนดีกว่าเนาะ เราว่าความเค็มไม่พอเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาไปอีกนะคะ นี่เห็นไหม น้ำปลา อันนี้คือน้ำปลานะคะใส่ลงไปตรุด แล้วเราก็จะปั่นน้องนะคะ นี่ปั่นน้องลงไป อันนี้คือปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ใครอยากทานเผ็ดก็ใส่พริกลงไปเยอะๆนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาล้างปลานะคะ Focus on the fish. Focus on the fish.
ปลา snapper ที่นี่นะคะจะเป็นแบบปลากระพงแดงใช่ไหม มันจะแบบว่ามีแบบนี่นะคะ เกล็ดที่คมมาก น่าจะคมกว่าที่ไทยนะคะ แบบโอ้โห นี่นะคะ แต่เราต้องระมัดระวังนะคะ เราเอาเกลือนะคะ เกลือ เนี่ย มาล้างให้สะอาดค่ะ สดมาก อันนี้ก็คือ อู้ค่ะ ล้างปลาก่อนจ้า เราจะใช้ tin foil อันนี้นะคะ ตัวนี้ heavy duty นะคะ made in USA ก็คือ tin foil ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะใช้ได้ดีกว่าอันปกติ เดี๋ยวจะเอาซาลารี่ยัดเข้าไปในท้องน้องนะคะ นี่นะคะ เอาเข้าไปในนี้ จะได้ไม่คาวค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาพาสลีย์นะคะ ก็คืออันนี้ยัดเข้าไปในท้องน้องเหมือนกัน นี่นะจ๊ะ ใส่เข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการ wrap น้องปลาใน tin foil ยังไงนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูจ้ะ wrap แบบเรือเลยอะนี่นะคะเราจะเอาเข้าเตาอบเราไม่มีที่นึ่งไงเราก็ต้อง wrap นางแบบนี้นะคะ พอ wrap เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำซุปนะคะ ของเราใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะเอาไปนึ่งนะคะ เราไม่มีที่นึ่งไงใส่เข้าไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดผนึกน้องแบบนี้นะคะ ปิดผนึกแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป อบนะคะ ในเตาอบจ้ะ อันนี้นะคะก็คือปลาเราแรปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปในเตาอบกันค่ะ เตาอบน่ากลัวมากนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ในนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะตั้งเวลาไว้ 15 นาทีแล้วมาดูกันจ้า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นน้องกระทะเหล็กนะคะ นี่นะคะ น้องกระทะเหล็กตรงนี้นะคะ เราจะเอามาทำการ อุ่นเขาก่อนนะคะ ให้เขามีความร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำซุปนะคะ น้ำซุปไก่แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาลนั่นแหละ เทลงไปในนี้นะคะ แล้วเราก็จะรอให้น้องนะคะ ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ การทำอาหารของเรานะคะ ที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่ไทยเนาะ เพราะว่าหาอุปกรณ์หรือว่าอะไรไม่ค่อยได้นะคะ โทษทีค่ะ ด้านหลังเป็นสวนน้องหมานะคะ ก็เลยมีเสียงดังนิดนึง พอน้องเดือดแล้วเราจะใส่ผักลงไปค่ะ นี่บักชอย น้องปลานะคะ หลังจาก 15 นาทีเราก็เอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ เราก็มาวางไว้นี่ก่อน แล้วเราจะเอาน้องปลาของเรานะคะ ไปใส่ใน กระทะเหล็กของเรานะคะ เห็นไหม ดูค่ะ ดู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  <gasps> โอ้ แบบว่าสวยงามมากจ้า เราก็จะเอาน้องปลาใส่ในนี้นะจ๊ะ นี่นะคะน้องปลาที่เราอบเรียบร้อยแล้ว เราลืมใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะจ๊ะ นิดนึง นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ฮ่าฮ่าวาเล่วาเล่ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบมิ้นท์แล้วก็ มะนาว นี่นะคะ เราก็จะใส่มิ้นท์ลงไปนะคะดูนะคะ แล้วเราก็จะใส่ มะนาวค่ะ มะนาว สามีเขาก็กวนอยู่นะคะ กวนน้ำใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เจ้าแม่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นไหม เราจะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทานเผ็ดกันไม่ได้นะคะ ก็ต้องใส่แบบนี้ ปลาใช่ไหมคะ นึ่งมะนาวเสร็จแล้ว เราจะเอาไปใส่ในพิซซ่าโอเว่นกันนะคะ นั่นจะร้อนมากนะคะ เอาไปเลย นี่นะคะปลานึ่งมะนาวของเรานะคะ การทะเลาะกันระหว่างอิตาเลียนกับไทยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเขาทานเผ็ดไม่ได้นะคะ แล้วก็ finish look ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระเทียมเยอะมากค่ะ เอ้า นะคะ จะเป็นประมาณนี้แหละ ร้อนมากค่ะ ปลานึ่งมะนาวแบบว่าสไตล์คนไทยแล้วก็คนอิตาเลียนนะคะ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาค่ะ ว่าจะทำแบบไหนดี จะเป็นแบบไทยๆหรือว่าเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอยู่ในเตาอบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชิมปลากระพงแดงนึ่งมะนาวกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงแดงนึ่งมะนาว มะนาวแบบสุกๆนะคะ แล้วก็เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ สาเป็นคนทำค่ะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าอร่อยมาก คุณสานะคะ บอกว่าแบบอร่อยเวอร์วังอลังการนะคะ สรุปว่านะคะเราก็ทานข้าวกับสาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปลากระพงนึ่งมะนาวของเรานั้นไม่อร่อยเลยนะคะ ไปดูความไม่อร่อยเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะ ความไม่อร่อยเลยก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ความไม่อร่อยเลยของเรานะคะ ปลาหนึ่งตัวตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็ กินข้าวกับสา สองคนนะคะ ก็คือเหลือแค่นี้ละค่ะ ความไม่อร่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สรุปแม่บ้านอเมริกานะคะ ก็ประหยัดเงินได้กี่บาทนะคะวันนี้นะคะ วันนี้เราไปซื้อปลานะคะ ปลาก็หนึ่งตัวประมาณ400 กว่าบาทนะคะ ถ้าเราไปทานอาหารนะคะ เมนูที่เราทำก็จะประมาณ 1,500 บาท วันนี้นะคะก็ประหยัดไป 3 เท่าเลยนะคะ แถมอร่อยด้วย ปลาหมดเกลี้ยงตับเลยนะคะ วันนี้นะคะแป้งก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเราเป็นห่วงค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรอีกนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ